สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด มิถุนา หกหก นะครับ อำเภอหนองเรือนะครับ ก่อนถึงอำเภอหนองเรือนะครับเนี่ยฝนตกแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบนาที เดี๋ยวนะครับฝนเพิ่งตกไม่ถึงห้านาทีนะครับ แต่ตกแรงมากเลยนะครับ คาดว่าน่าจะตกนานอยู่นะครับ